อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยอ่ะสวัสดี good morning รอบเช้าวันนี้ เออ เปิดเข้ามานี่มีเกมใหม่มาแล้วนะครับนะไม่ใช่ demo แต่อย่างใดอันนี้ของจริงนะ Shark Hunter ค่าย PG นะรอบที่แล้วรีวิว demo กันไปใช่ไหมนะเกมมันก็ นะมีความต่างอยู่น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งจริงๆ เดี๋ยวเราไปอธิบายกันในคลิปแล้วกันนะอ่ะโอเคไปเริ่มเลยนี่เอามา หนึ่งพัน บอกแล้ว มันซื้อ free spin ได้นะครับนะนะตามที่คาดเลย ไม่ได้มีจุดพลิกผันแต่อย่างใดเออจากที่เราคาดคะเนกันไปแล้วนะแต่ว่าพี่คิงว่า free spin ด้านในมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เออแต่ก็มันก็มีข้อดีของมันแหละนะ นี่ รอบที่แล้วเราอธิบายกันไว้คร่าวๆก็คือตัวไอเนี่ยพ่อหนุ่มตกเบ็ดเนี่ยนะพ่อหนุ่มตกปลาแล้วกันตกเบ็ด <laughs> เดี๋ยวมันจะใช้คำกำกวมพ่อหนุ่มตกเบ็ดเออจะขึ้นอยู่กับตามจำนวนเบ็ดเลยนี่ถ้าเบ็ดห้าตรงนี้ก็จะได้ห้าบาทใช่ไหมเออถ้าฉลามห้าตัวจะรวมเป็น multiply อันเดียวคล้ายๆกับเกม ตกปลาค่าย Pragmatic นั่นแหละนะอ่ะ หลักๆก็เหมือนกันเลยมีนักตกปลาก็มีปลาไม่มีนักตกปลาก็จะไม่ได้กระตังนะถ้ามีฉลามปุ๊บต้องมีพ่อหนุ่มด้วยเออไม่นั้นก็จะไม่มีคำนวณนะปึ๊บไหนนะ อืม อืม คำนวณหนึ่งกรึบ ได้ฉลามหนึ่งตัวนะ นี่เห็นไหมปึ๊บ อืม อุ้ย ไม่ได้เลยเลย นะก็ตามนั้นฟีเจอร์หลักๆเราอธิบายไปแล้วแหละว่ามันจะมีความต่างแค่ตรงซื้อ free spin ได้ตามที่พี่คิงคาดไว้นะเออก็เหมือนเดิมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโป๊ะ ไม่ได้มีความแตกต่างจากที่คิดไว้อย่างใดนะแต่ก็ สายซื้อก็น่าจะพอแบบเอาไปลุ้นเสียวๆได้นะอ่ะซื้อดูสักไม้แล้วกันมา ฟีเจอร์เหมือนที่บอกเลยไม่มีความแตกต่างเลยนะ ได้ตกปลานี่ได้พ่อหนุ่มนี่สี่ตัวได้ห้าหมุนแล้วก็ขยับไปทีละ step ก็จะเพิ่มตัวพ่อหนุ่มนี่แหละนะง่ายๆเลยแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ เออนี่หนึ่งตัวปึ๊บ ง่ายๆว่าเหมือนมันขยับเบ็ดให้แหละเออเข้าใจไหมเหมือนมันขยับเบ็ดให้เราอ่ะอุ๊ย อุ๊ย อะโตยได้โย เหมือนมันขยับเบ็ดให้เราอ่ะเออเนี่ยพอเบ็ดห้าปุ๊บพอได้ไอพ่อหนุ่มนี่สี่ตัวมันก็ขยับไปเป็นเบ็ดเบ็ดสิบให้เออตรงนี้ก็จะดีหน่อยนึงมีความแตกต่าง มีความแตกต่าง นี่แน่โอเค บึบบึบ เฮ้ยไม้แรกดูดี มาสองปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค มาเพื่อนครับสวยอยู่ อือหือ ถ้ามันไหลๆจนแบบได้เยอะๆนี่อุ้ยคุณยี่สิบเฮ้ยสามสิบ โอ้ ไอ ไอ super mega win มาแล้วไอ เอ้ย แจมแจมจุกจุกแจมแจมจุกจุกพุดพุดพุดอือหือสิบห้า เฮ้ยทำไมของจริงดูดีกว่า demo เยอะเลยวะ เออ demo นี้พวกกระจุยอืม อ่ะได้คูณหนึ่งอ่ะอย่าไม่ได้ได้ตัวเดียวโอเคได้อยู่ไม่แย่ อ่ะลุ้นอีกหมุนหนึ่งได้ห้าหมุนทีเนี้ยพอขยับไปสิบห้าเราก็จะได้เสียวแล้ว นี่เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บ ไปไปยาวไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลย เอ้ยได้อยู่ไหมครับ ปึ๊บนี่ เออ มีอะตุย มีปลาหมอคางดำไหมช่วงนี้มันฮิตอยู่ <laughs> เออ มีแต่กระพงแดงอันนี้เขาเรียกปลากระพงแดงหรือปลาเก๋าวะเอออุ้ยโอ้โหยี่สิบอีกแล้ว เนี่ย เกมที่มันกัก feature มันก็จะแบบเนี้ยไอ้เหี้ยมันต้องพึ่งสองสามอย่างนี่ถ้าเราได้ multiply แล้วเรา มันคิดในแล้วนี่ก็คือจบแล้วนะอืม อืม อืมเอาอุ้ยเรียบร้อยนะครับสวยงามแจมแจมจุกจุกบับบับบับผาง เอ้ยของจริงแจมกว่า เฮ้ยของจริงแจมกว่า บอกเลยของจริงแจมกว่า demo อืม โอ้คูณสามสิบตกยังบ่อยดู ตอนเราเล่น demo ยังได้แต่สองสามหนึ่งนะเออ ปึ๊บตัวหนึ่งลูกพ่อโอ้ยี่ห้าตัวหนึ่งลูกพ่ออ่าเรียบร้อยโอเค หาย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 ได้เสียวบอกเลยได้เสียวโอ้ยี่ห้าเป็นห้าสิบเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยนั่นแหละแจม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 ผางผาง โอ้หมายเลขยาวเลย โอ้ ห้าสิบแป้งดี หลักๆคือมันเหมือนแพ็กเมติกเลยเพื่อนครับนะเหมือนที่บอกเลยก็คือมันเหมือนแพ็กเมติก เด๊ะๆ ต่างกันนิดเดียว อืม หรือว่าไม่ต่างเลยก็ไม่รู้รู้สึกว่ามันเหมือนกันเลยนะไก่แพ็กเมติกภาคไอ ไอภาคอเมริกาน่ะเออเหมือนกันเลยรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดมันจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยเอออุ้ยอะตุยดอกนี้ไม่ได้สักดอกเหรอ เออ เออ สักดอกอ่าโอเคสวยไหมครับโอ้แจม เอ โอ้จริงๆเลิกได้ตั้งแต่ไม้แรกเลยนะเนี่ยกำไรพันหนึ่งแล้วเนี่ย ดู ปึ๊บ ผางเข้าไปหนึ่งพันห้าร้อยสิบนะครับ โอ้ เปิดมาไม้แรกกำไรพันหนึ่งเลยเออนี่เลิกได้แล้วนะเนี่ยเอาจริง เฮ้ย แต่ไม่เลิกเลิกทำไม เลิกทำไมล่ะมาดิ โหยังเหงาเลย อืมอืมเอา หายเรือคำนวณทีนี้อืม อุ้ยห้าตัวรวบไป ปับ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  เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันมันโอเคนะเหมือนที่พี่กิมบอกไปถ้ามันรวบแล้วมันเคลียร์ให้ห้าตัวก็เป็นถือเป็นความว้าวอยู่เพราะเราจะได้ลุ้นอีกห้าช่องที่ตกลงมาว่าจะมีพ่อหนุ่มตกลงมาหรือเปล่า เอ้ยแต่ดูดี ดูดีเลยดูดีเลย มา เกมนี้ทุนหนาๆน่าจะเล้าใจกูบอกเลยเออเพราะถ้าขยับไปถึงเมื่อกี้นะ ยี่ห้าห้า step มันคูณเห็นไหมอุ้ยพนมแม่นะถ้ามันขยับไปถึงห้าสิบได้เมื่อกี้แต่ถ้ามันเป็น bet สูงอย่าลืมว่ามันจะเยอะขึ้นอีกนะเออ ถ้าเป็น bet สิบเมื่อกี้น่าจะขึ้นหลักร้อยเออคิดดู อืม พอหนุ่มตกปลาตัวละร้อยอ่ะคิดดู อืมอันนี้ไม่สวยเลย โอ้แต่ถ้าว่าวก็เหี้ยเลยนะเอาจริงก็เหี้ยนะอืม อืม อืมเอาโอเคตัวแรกมาแล้วโอ้เหลือสามหมุนแล้วจะได้ไหมเนี่ย เนี่ยข้อเสียของเกมตกปลามันจะประมาณนี้นะครับถ้ามันว่าวมันก็จะว่าวน่าเกลียดอ่ะเออ เห็นไหม อืม อืม อุ้ยโอเคอ่ะยังดียังดี เหลือสองหมุนโอ้แต่มันเหลือสองตัวจะได้ไหมเนี่ยอืม อ่ะเออ เออเอา เออเอาอย่าได้นิดเดียวโอเค ลุ้นสุดท้าย สาธุ สาธุก่อน ตกมาเถอะลูกขอร้องขอร้อง ขอร้องอือขอร้องพนมโอ้โหไม่ได้มั้งครับ เนี่ยถ้ามันไม่ไหลมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเหมือนที่บอกไปถ้ามันไหลยาวๆได้ก็ถือว่าโหดร้ายทารุณอยู่นะเอาจริงเพราะเบ็ดที่มันขยับเนี่ย ก็เท่าตวงเลยนะอืม อืม แต่แตกนอกมันครับ แตกนอกก็ ก็ได้อยู่ไม่แย่นะเนี่ย เนี่ยคูณเพราะว่าเราจะได้ลุ้นฉลามด้านนอกด้วยเพราะฉลามด้านนอกเมื่อกี้ก็มันก็ไม่ได้จำกัดว่ามันจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมมันจะได้สูงสุดคูณที่คูณห้าสิบนั่นแหละเออ แล้ววันนี้คูณสามสิบลงบ่อยด้วยก็ถือว่าโอเค อืม อืม อืมได้แล้วห้าตัวรวบไป สวยตุบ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 เนี่ยไอช่องที่ตกลงมาเนี่ยจะได้ลุ้นเห็นไหมแต่นี่ไม่ได้ พูดทำเพื่อ เออก็มีข้อดีแหละมา ไม้หนึ่งพอเดี๋ยวถ้ากำไรไม้นี้ได้สักพันกลับไปพันหนึ่งเมื่อกี้กูเลิกแล้ว ถือว่าได้อยู่นะเอาจริงมันก็ถือว่าโอเคอะ มาไปครับ แต่ถ้าให้พูดนะของจริงดูดีกว่า demo เยอะ demo เราจะเห็นเลยว่ามันเยี่ยมมากคูณหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย ไม่ได้คูณเลยเออแต่นี่เรายังเห็นคูณสิบห้าคูณสามสิบอะไรหล่นโคตรบ่อยโอ้แต่นี่ว่าวกระจุยเหมือนกันนะเนี่ย เออ อุ้ยยา น่าจะได้นะบวกห้าปึ๊บ นี่คูณห้าปั๊บอือ อืมเอาแล้ว ชมเยอะก็หน่อยแล้วเอาแล้วเออ เออเอาตกมาปึ๊บตกมาพ่อหนุ่มปึ๊บพ่อหนุ่มไอ้เหี้ยมาได้แล้วโอ้โหมาเลยลูกเอ้ย ยี่สิบเอ็ดโอ้โหอย่างสวยโอเค ไอ โอ้โหตกมารู้จังหวะเป็นครับ เหลือสามหมุนกับอีกหนึ่งตัวได้ไม่ได้ ต้องได้แล้วนะ เออ สองหมุนแล้ว ขอร้องย้ายเสียของไอ้สัตว์ย้ายเสียของเออหมุนสุดท้ายขอร้อง ขอร้องเพื่อนครับเอออย่างดี โอ้ย ขนลุกไอ้เหี้ยขนลุกแต่เช้า มา อือหือ โอ้แต่เมื่อกี้เราเปิดแรกมาก็ถือว่าดวงดีอยู่นะเราไปถึงยี่สิบห้าแล้วเมื่อกี้ อืม อืม คูณหนึ่งเออ อืมเรียบร้อย เรียบร้อยสองไม้ติด โอ้แสดงว่าไม้แรกเมื่อกี้ฟลุกไอ้สัตว์ เริ่มไม่ค่อยสวย เออแต่เมื่อกี้ไม้แรกฟลุกแล้ว โอ้แต่ไม้แรกมาดูดีอ่ะเมื่อกี้ไหลไหลไหลดีอ่ะ อืม อืม อ่ะ อืม มาลูกมากำไรหนึ่งพันเราหมดแล้วไหมครับ แม่นะดีใจได้แป๊บเดียวอืม อืมอืมเอาแล้ว พ่อหนุ่มกูหายอีกแล้วไหมครับพ่อหนุ่มกูหายอีกแล้วไหมครับ ไอ้เหี้ยเริ่มไม่สวย เอ้ยเมื่อกี้ยังชมอยู่เลย อืมไอ้เหี้ยปลาหมอแดกไปแล้ว เออเอาแล้วเจ็ดหมุนศูนย์บาท ไปหงอืมเอา คูณห้าสิบไอ้เหี้ยหล่นแล้วพ่อหนุ่มมึงอยู่ไหนไอ้โอ้โหพ่อหนุ่มหายตัด โอ้ยคูณห้าสิบมา เออ อืมได้ดอกเดียว โอ้โหพ่อหนุ่มกูไม่มาเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคูณห้าสิบต่อเมื่อกี้อย่างน้อยก็หลุดทุนอ่ะ หมุนสุดท้าย กลัวไม่รอด อืมเรียบร้อยโอ้โหเยี่ยชมได้แป๊บเดียวสามไม้ติดเลย ชิบหายแล้วเพื่อนครับ ไอ้ยาชิบหายแล้ว เริ่มไม่จ่ายเพื่อนครับ โอ้เมื่อกี้ชมดีๆอยู่เลยเปิดไม้แรกไอ้เหี้ยดู เป็ดเฉยอืม อืม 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 ตกมา โอ้แต่เราได้เห็นคูณห้าสิบแล้วนะ demo ถ้าพี่คิงจำไม่ผิดที่เราเล่น demo กันไปน่าจะสี่ร้อยหมุนคูณห้าสิบไม่ตกสักรอบเลยนะกูบอกมึงเออ ไม่มีสักรอบเดียว แล้วตอนเราเล่น demo มันซื้อ free spin ไม่ได้เกือบสี่ร้อยหมุนเข้า free spin ทีนึงโอ้โหกูบอกมึงเลยเกมนี้มึงไม่ต้องปั่น ยากสัตว์ อือหือ ซื้อไปเลย อือหือ ถ้าปั่นเอาแตกนอกได้แต่ถ้าปั่นแล้วหวังเข้าฟรีนี่ยากนะแต่ของจริงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลองดูได้นะอันนี้พี่คิงไม่การันตีแต่เรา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 รีวิว demo ไปมันมันเข้าฟรียากมาก ยากถึงยากสัตว์สัตว์สัตว์อ่ะเออ น้อยเกมที่กูเล่น demo แล้วรีวิวมาก็ สี่ห้าร้อยหมุนเข้า free spin นี่ถือว่าโหดสัตว์แล้วนะเอาจริงยากยากมากอืม อืม ว่าโดน อืม ปึ๊บ คูณห้าสิบแม่งนี้อุ้ยสวยรวบไอ้เหี้ยรวบรวบอุ้ยโอ้ยดอกนี้สวยจัดบับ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 สามสิบโอ้โอ้ยยังดียังดี แม่ สองร้อยเหลืออีกสองตัวได้ไหม สองตัวสองตัว เนี่ยพอ bet สูงมันก็เล่นเพลินนะกูบอกถ้าจังหวะมันมันลงดีๆอ่ะเออ เพราะว่า bet มันจะกระโดดเลยอ่ะอืม อืม พนมพนมอยู่ไหนพนมโอ้โหพนมหมุนสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยไม่มา เรียบร้อยพนมกูไม่มาแล้วนะครับ อือหือโอ้โหสี่ไม้โดนรวดเลยเว้ย เริ่มหยาบเริ่มหยาบ เริ่มหยาบแล้ว อยากกระโดด bet มากแต่ก็ ไม่เอาดีกว่า อ่ากูกลับไป bet ห้าเหมือนเดิมดีกว่าไหมครับอย่างน้อยได้สองไม้วะ เอา โอ้โหดีใจได้ไม้เดียวไอ้เหี้ยจ่ายอยู่ไม้เดียวตอนนี้ หลอนดอกไอ้เหี้ยไม้แรกมาดูดีเลยโอ้โห ไม้แรกนี่หลายโจ๊กหลายโจ๊ก อืม อืมอย่าค้างอย่าค้างเหลาอย่าค้างเหลากูว่ามากระจุกกันอยู่เกมใหม่หมดแน่เลยเนี่ยอืม อุ้ยไอ้เหี้ยตกสักตัวขอร้องโอ้โหขอร้องบอดมไอ้อีกแล้ว สี่สิบโอ้โหไม่ได้ อืม ใจดำมามาหิตมากนะครับ อืม เออโอเค โอ้ดอกสวยๆมาหลายดอกเนี่ยมันไม่จับไปเลยเว้ยอืม อืม อืม คูณสาม โอ้เหลือสี่หมดแล้วได้ไหมเนี่ยสองตัวเนี่ย อืมเอา กวนตีนแล้วเนี่ยมึงกวนตีนแล้วเนี่ย อืม สามสิบเอ้ย ตกมาไอ้ยา ไม่ลงเลยโอ้พ่อหนุ่มกูหายแล้วไหมครับ อืมหมดสุดท้ายโอ้ไม่สวยแล้วทีนี้ อืม โอ้เริ่มไม่สวยแล้วทีนี้ เวนนัด อืม โอ้ตกปลาหลอนดอก ไอ้สัตว์เปิดมาไม้แรกกำไรนึกว่าจะว้าวไอ้เหี้ยมึงดูสี่ห้าไม้หลังแดกตัดเลย อืม เรียบร้อยทำไมนี่ไม่จ่ายคือหมดกรึบ โอ้โหเปิดอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ยเลี้ยวลงคลองอืม หมดแม็กกันนะเพื่อนนะ มึงจะไม่จ่ายห้าไม้ติดไม่ได้นะเพื่อนนะ โอ้โหเห็นใจกันบ้างอืม คูณสิบอ่า สิบห้าโอเคอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ปึ๊บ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  อ่าสองหมุนสองตัว ไม่ลงไม้นี้จะไปลงไม้ไหน อืม ไม่จ่ายนึกกูด่านะบอกก่อน อืม เฮ้ยโอเคอ่าโอเค ยังดียังดีเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อ่าโอเคปลาหมอคางดำกูเออโอเคครับไปแล้ว step หนึ่ง รอด ปึ๊บ อ่า สิบสอง ยาวไปเลยลูกมึงเก็บให้ถึงหกสิบไปเลยได้ยิ่งดี เชื่อกูอืม อ่าโอเคแหมเอ้ยมึงไม่คูณสักหน่อยเหรอเพื่อน อืมเอาอุ้ยโอ้โหไม่มีพ่อหนุ่มกู อ่าโอเคสามตัวโอ้โหยังไม่ได้คูณ โอ้ย ไอ้เหี้ยดอกนี้ถ้าได้คูณมันตาเหลือกนะกูบอกมึงโอ้แต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรมันไหลแล้วอ่ะโอ้โหมึงดู ใจด้วยขอร้องเรียบร้อยดอกนี้เต็มจอไอ้ยา โอ้โหคูณน้อย โอ้ยสามสิบครับ ค้างมาก่อนไปแล้วไหมครับไปแล้วไหมครับ ขึ้นสามสิบแล้วไหมครับอีกตัวเดียวตัวเดียวไม่น่าพลาดไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดเอาดีๆเอาดีๆมึงอย่ากวนตีนขอร้องอืม อือ เจ็ดหมุน ตัวเดียว ตัวเดียวอย่าให้เสียของลูกพ่อมาแล้วมาแล้วสามสิบ สามสิบมาแล้วไหมครับ ปึ๊บ สิบเอ็ดหมุน มา โอ้โห หกสิบรออยู่นั่นนะอืม อุ้ยไอ้ยาพอคุณไอ้เหี้ยนี่คืออะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ยสามสิบแล้วเนี่ยอืม เออโอ้ยเต็มจอ เออเอาลูกเอาตกไปลูก พ่อหนุ่มอยู่ไหนโอ้โหไอ้พ่อหนุ่มกูหาย ไอ้ยาโอ้โหไอ้เหี้ยกวนตีนแล้วมึงกวนตีนแล้วเนี่ยมึงกวนตีนกูแล้วเนี่ยมึงกวนตีนกูแล้วเนี่ย อือหือมึงกวนตีนกูแล้วเนี่ย อืม อืมเอาแล้ว โอ้โหกวนตีนแล้วสัตว์เออ โอ้โหมันครับมันกวนตีนในสัตว์สามสิบไม่ได้ใช้เนี่ยบอกนะ อืมโหว่าจริง โอ้โหโคตรเหี้ยเลย โอ้ โอ้ สัตว์เอ้ยเลย โอ้โหกวนตีนในสัตว์ สามสิบแล้วเมื่อกี้ โอ้สามสิบคือเก็บคูณได้ก็ อือดอกสี่ห้าร้อยเหลือแล้วอะเอาจริงเออ อืมเอา อือหือ โอ้กูหัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ย หัวร้อนกับมึงนั่นน่ะ โอ้โหกวนตีนสัตว์เลยมึงกวนตีนเลยเนี่ยเอาจริง อืม อืม คูณสิบ ตกมาสักตัวที่ โอ้โหไม่มีคนตกปลาอีกแล้วครับ อือหือ อืมโอ้มาพอมันลงไอ้เหี้ยนี่มามันไม่มีคูณเห็นไหม อืม บีบให้เราหัวอุ่นแล้วเนี่ยบีบให้กูหัวอุ่นแล้วเนี่ย อืมเอาคูณสามอืมเอาคูณห้าสิบอยู่ไหนตัดคูณห้าสิบลงมาดิเอออ่ะโอเค มา ยี่สิบเอ็ด ปึ๊บ หาเรื่อง หาเรื่องให้เดือด โอ้สามสิบเมื่อกี้สวยจริงเนี่ยมันไม่มีคำนวณเสียดายของสัตว์ มันมันไหลขึ้นไปเร็วมากนะเมื่อกี้เออ คูณหนึ่งอืมเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยหกหมุน แล้วช็อตเมื่อกี้ลงที่สามตัวสองตัวไงเพราะสามตีสามตัวสองตัวเนี่ยไอพ่อหนุ่มนี่มันจะมารวบนะถูกไหมเออเยี่ยมันก็จะยิ่งแพงไปอีก อืม ว่าโดนแล้วมั้งครับ อืมอืมดู ได้ไหมไม่ได้เลยโอ้ เหี้ยเลยเนี่ยมึงเหี้ยเลยเนี่ยตรงนี้มันคือมึงเหี้ยเลยเนี่ยอืม อืมเอาดอกนี้ได้ไหม ไม่ได้ดูโอ้โหหมุนสุดท้ายเรียบร้อย โอ้ยังรอดโอเคคูณสอง เนี่ยมันได้แต่เหี้ยแบบเนี้ย ตัวเดียวเนี่ย อืมเรียบร้อยกูว่าเรียบร้อยตรงนี้ พอหนุ่มไม่ตกแล้ว สามหมุนแล้วอือเอา สามสิบขอลองสักตัวไอ้เหี้ยขอสักตัวได้ไหมพอหนุ่มมึงลงสักตัวโอ้ย โอ้เหี้ยจริงห้าหมุนไม่มีเลยโอ้ยอม โอ้โหหัวอุ่นเลยสัตว์ แม่งมาเบ็ดสามสิบแม่งดิ อืม อืม โอ้โหจังหวะสวยๆไม่ลงไอสัตว์ดู อืมเรียบร้อยไหมครับ อือหือ พอ จบการรีวิวเหี้ยเลยกูบอกมึงคนตีนสัตว์มาไม้แรกสวยกูนึกว่าจะว้าวมึงดูโอ้ แล้วเมื่อกี้ขึ้นสามสิบมึงเห็นไหมไอตอนขึ้นเมื่อกี้ก็ได้เอารอบเมื่อกี้เนี่ยห้าหมุนไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยนี่ตกเลยไอตกปลาเนี่ย โอ้โหออกเหี้ยอย่างนั้นดูโอ้โหกำไรพันหนึ่งสู่ขาดทุนพันหนึ่ง หัวอุ่นแต่เช้าเลยโอ้ โอเคไหมครับนะอย่างที่บอกไป feature ไม่ต่างกับ demo เลยนะเหมือนกันเดะคำนวณแปดตัวได้ฉลามหนึ่งตัวนะแล้วก็ต้องมีพ่อหนุ่มตกปลาถึงจะได้แต่วันนี้รู้สึกว่าตัวคูณก็จะตกดีอยู่แต่ก็ไม่ได้ละคูณสี่สิบห้าสิบแต่คูณสามสิบเมื่อกี้ได้อยู่เออโอ้โหเซ็งสัสๆโดนหกไม้รวดนะครับ เออโอ้แต่ไม้แรกมาเปิดมาใจ นึกว่าได้ใจไปหน่อยนึกว่าจะกำไรแล้วเมื่อกี้มันกำไรไปแล้วหนึ่งพันไงนึกว่าแม่งจะมันจะมีโอกาสไหลแล้วนะโอ้แต่ช็อตเมื่อกี้เฮี้ยจริงสามสิบแม่งเกือบสิบหมุนแม่งไม่จ่ายสักบาทเดียวเอออ่ะโอเคไหมครับนะอย่างที่บอกไปมันต่างกับ demo คือซื้อ free spin ได้เหมือนที่คาดการไว้แหละก็ไม่ได้มีความต่างแต่อย่างใดเนาะเออก็เป็นเกมหนึ่งที่ เข้ามาเล่นได้นะถ้าเข้ามาเป็นสูงสูงเมื่อกี้จังหวะที่มันไหลดีๆถ้ามันจ่ายก็ดีแต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ออกเหี้ยแบบเมื่อกี้เลยนะอ่ะโอเคไหมครับนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้เช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ